สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย ช่วงนี้ฝนตกเด้อค่ะพี่น้อง ฝนตกหลาย ตกซุมื้อค่ะ ฝนตกจูลี่ก็บ่อยากออกบ้านปานใดดอกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ไหนติ โทรศัพท์เปียก ไหนสิ อันไม้เซลฟี่ <laughs> เปียกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันเสียมาบ่คุ้มค่ะ เพราะว่าพี่ยู <laughs> ลาวบ่จ่ายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปค่ะ ไป มื้อนี้สิพาเข้าป่า เป็นสิรินๆ แต่ว่าแฮ่งบ่ตกบ่หนักเนาะพี่น้อง ไปเข้าป่านำกันค่ะมื้อนี้ พี่ยูลาวบ่จ่ายค่าเสียหายเด้อพี่น้อง <laughs> พี่ยูก็ได้ เลยก็สิบ่คุ้ม คันโทรศัพท์เสียเนาะพี่น้องเนาะ มันตาก คันมันถืกแดด เอ้ย บ่แม่นแดด ฝน คันมันถืกฝนเนาะ คันมันเสียมันบ่คุ้มค่ะ ไปเข้าป่ากัน เอ้า เสียงนก ตอนนี้ก็เช้าอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าฝนมันแฮ่งริน ฝนมันแฮ่งตก มันเลยมืดๆ ครึ้มๆ แน่ค่ะ สภาพป่าก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ป่าชื้นอยู่ พูดถึงจูลี่ก็บ่คิดว่าสิมาพ้ออีหยังดอกเด้อค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเข้ามาลุยป่า เบิ่งสภาพป่าซื่อๆ นี่ล่ะค่ะ เห็ดเหิดนี่ก็คิดว่ามันวายเบิดแล้วล่ะค่ะ พาพี่น้องเข้ามาเล่นในป่าซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ พูดถึงลางคนเพิ่นก็ว่า <laughs> เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งแหน่ เพิ่นก็บอกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจูลี่สิเฮ็ดให้เบิ่งดอกค่ะ แล้วก็พูดถึงเรื่องกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่มักเบิ่งคลิปเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ มักเบิ่งคลิปเพิ่นกินเด้อค่ะพี่น้อง เห็นคลิปเพื่อนๆ หลายๆ คนเพิ่นกินนั่น เพิ่นกินหมูกรอบค่ะพี่น้อง <laughs> จูลี่ก็คิดอยากกินนำเพิ่น ไปตลาดมาไปได้หมูมา จูลี่ก็ฟ้าวมาเฮ็ดหมูกรอบ ฟ้าวมาเฮ็ดอะ สิมากินแซ่บๆ เนาะพี่น้อง ซอยคำใหญ่ๆ เฮ็ดอันกะเพราหมู กะเพราหมูกรอบกินคือเพิ่นพี่น้อง เห็นเพิ่นกินอยากกินหลาย ซอยใหญ่ๆ คำโอะๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผัดออกมา เฮ็ดออกมา โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง ปรากฏว่าหย่ำบ่แหลก ยำบ่แหลกค่ะพี่น้องยำบ่แหลก เลยบ่ได้กินกันกะเพราหมูกรอบนำเพิ่นย้อนเฮ็ดคำใหญ่หลายค่ะพี่น้อง หรือโตนเจ้าของนี่ ฝนเริ่มลงเม็ดแฮงแล้วค่ะพี่น้องจูลี่สิโง่เข้าบ้านก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวมือถือสิเปียกเดี๋ยวไม้เซลฟี่สิเปียกมันสิเสียค่ะพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะจังที่บอกค่ะพี่ยูเราบ่จ่ายค่าเสียหายค่ะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ จันกับคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปสั้นๆบ่มีหยังค่ะมื้อนี้พาพี่น้องเข้ามา เบิ่งสภาพป่าซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย